สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับในเพจที่ดินเมืองเพชรบุรีนะครับ จะพา ทุกทุกท่านนะครับชมบ้านนะครับ เป็นบ้านสองชั้นนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบสาม ตารางวาครับ แบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในตัวบ้านกันเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นประตูนะครับ ซึ่งจะเข้ากับตัวบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านในของตัวบ้านนะครับ กว้างขวางดีครับ ใช้เป็นพื้นที่รับแขกและทำกิจกรรมในครอบครัวนะครับ ไปต่อในส่วนของด้านหลังเลยนะครับ จะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างก่อนเข้าห้องครัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของครัวกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของครัวนะครับ ในด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ในส่วนของครัวก็มีการ ทำหลังคานะครับ ทำเป็นห้องหนึ่งห้องเลยนะครับ มิดชิด บ้านไหนที่มีเด็กนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของ ชั้นขึ้นชั้นสองกันด้วยนะครับ พอขึ้นมาถึงชั้นสองของตัวบ้านนะครับ ก็จะเจอเป็นในส่วนของระเบียงด้านหน้านะครับ ก็จะมีห้องนอนขนาดเล็ก สองห้องอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ห้องนอนนี้ก็เหมาะสำหรับ ให้ลูกๆนะครับ ในห้องนอนนี้ก็มีขนาดพื้นที่นะครับ สองจุดห้า เมตรคูณสี่นะครับ ไปดูในส่วนของอีกห้องนะครับ อีกห้องก็มีขนาดเท่ากันนะครับ สองจุดห้า คูณสี่ เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เจ้าของนะครับ ต้องได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เลยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับ คนที่อยากได้บ้านนะครับ ตรงนี้มาดูในส่วนของห้องนอนนะครับ ในห้องที่สามเป็นห้องนอนใหญ่ครับ มีการตกแต่งผนังนะครับ สามารถนำตู้เสื้อผ้ามาใส่ได้เลยนะครับ ห้องนอน ที่สามนี้ก็มีความกว้างอยู่ สี่คูณหก เมตรนะครับ ซึ่งด้านข้างของ ห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นประตูนะครับ ที่จะทะลุไประเบียงได้นะครับ ระเบียงหน้าบ้าน ในห้องนอนใหญ่นี้เรา ได้แถม air condition นะครับ ให้กับเจ้าของคนใหม่หนึ่งเครื่องนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการเดินทางนะครับ เริ่มจาก แยกต้นม่วงนะครับ ผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีนะครับ ตรงไป สองร้อย เมตรนะครับ พอได้ระยะ สองร้อย เมตรนะครับ ให้ดูขวามือไว้นะครับ จะเจอห้าง ซี เจ นะครับ เราจะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวได้เลย พอเข้าซอย ซี เจ มาแล้วนะครับ วิ่งตรงต่อไป อีกประมาณ สองร้อย เมตรครับ ถนนเข้าโครงการบ้านก็มีขนาดความกว้าง หก เมตรนะครับ เข้าออกสะดวกสบายนะครับ เราจะเจอซอยหนึ่งนะครับ แยกซ้ายมือนะครับ ซอยหนึ่งประสานสุขนะครับ วิ่งตรงต่อไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ ละแวกตรงนี้ก็เป็นชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีน้ำประปาพร้อมครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มองหาบ้านนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ขอแนะนำหลังนี้ครับ พื้นที่ ยี่สิบสาม ตารางวาครับ ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ